ท่านมานี่แล้ว
ขอบคุณมากๆ ค่ะ FC ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะ อากาศดีจังเลยนะคะแม่ถิ่น อากาศดีมากเลยนะคะ FC สวัสดีจ้าแม่ถิ่น อากาศหนาวๆ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้สบายค่ะ FC จะได้เข้ามาดูเยอะๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสุทินบอกค่ะ คุณสมจิตนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณสมจิต ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณดีแท็กนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ตรงนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ทั้ง 53 ท่านนะคะ ตอนนี้เนาะ ยังไม่ถึงเวลาเนาะ เดี๋ยว FC ก็มานะคะ เดินดูบรรยากาศองค์นี่นะคะ ยามเช้าๆ เนาะ FC จะได้เข้ามาดูเยอะๆ นะคะ คุณสมจิตน้อยบาท คุณดีแท็ก ฮัลโหล <laughs> มาทำความสะอาดที่นี่กันนะคะ ที่ศาลานะคะ องค์ปู่จำลองนะคะ คุณนิดาชัยพรหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณนิดา ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาลงไลฟ์แล้วนะคะ FC ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์นะคะ คุณหน่อยวิภาวีหารสงครามนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ แม่ถิ่นมาทำความสะอาดที่นี่กันนะคะ ที่ลานองค์ปู่จำลองนะคะเนาะ ตอนเช้าๆ นะคะ เพราะว่านึ่งข้าวเสร็จก็มาที่นี่เลยนะคะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ FC ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ฮัลโหล คุณอะไรเนาะ คุณหน่อยวิภาวีนะคะ คุณนิดาชัยพรหมนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอะไรเนาะ สบายดีค่ะแม่อีกรอบค่ะ อ๋อ ลูกเพชรถึงที่ทำงานแล้วบอค่ะ ยังคิดถึงแม่นะคะ เข้ามาให้กำลังใจแม่อีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ 297 ไลค์นะคะ ตอนนี้มาทำที่นี่ต่อนะคะ เพราะว่าตอนเช้าๆ เราก็นะคะ พา FC ไปเดินดู แล้วก็นึ่งข้าวเสร็จแล้วในครัวเนาะ นึ่งข้าวเสร็จก็ออกมานะคะ ทำความสะอาดที่ศาลาลานองค์ปู่จำลองนะคะ ก็ที่นางรำด้วยนะคะ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชก็พากันนะคะทำเนาะ ไม่ว่าเนาะเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ ตอนนี้ คุณ รถ ทิชาบอกคะ สวัสดีจ้าแม่บุญถิน สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ คุณชุจิรานะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ทุกคำทักทายเนาะเราก็มาอยู่ตรงนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวจะได้เวลาลงไลฟ์แล้วเนาะเหลือแค่นะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะถึง2 โมงแล้วนะคะ FC ก็พาไปดูบรรยากาศ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอา นี่ไปก่อนนะคะ จะไปทำที่อื่นต่อนะคะ FC ตอนนี้เรา ก็จะเอานี่นะคะไปเก็บก่อน สิ่งที่นะคะ ทำก็ไปแล้ว ตอนนี้แม่ฮันนี่ก็กำลังยังไม่เรียบร้อยเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ ช่วยกัน เอามันไม่มีสปริงเกอร์บ่ <laughs> โอ้ รอไม่ได้ รอสปริงเกอร์
นี่เออคนให้รถขอบแล้วได้การเลย
อืม
เออได้การ
นี่นะคะ
ต้องขอบนี่แหละ
แล้วก็ต้องนะคะ
ถึง
มันก็ถึง
แม่นบ่นี่เฮ้ยนี่
แม่นน่ะแล้วเนาะต้องใส่
ก็ได้ดีละป้า
สุดยอดเลยนะจ้าขอบคุณนะคะ ช่วยกันช่วยกันนะคะ เพราะว่า
หลายแห้ง มันจะ
ดูอยู่นะบอกค่ะแอดน้อยขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ไปทำแล้วที่นั่นเนาะค่ะเหลือแต่ศาลา
ตรงนู้นนะทำแล้วเนาะเฮ้ยแม่ถิ่นเนาะ
ยังไม่ได้ทำศาลา
คนหดเหรอ
เออ ตรงนั้นลดแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ทำศาลาที่ดาเศรษฐีเพราะว่าแม่ถิ่นมาทำที่ศาลาองค์ปู่ก่อน
หลายคนช่วยกันแล้วมัน
ขอบคุณค่ะคุณหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะตอนเช้าแม่บุญถิน นี่นะคะ สวัสดีเช่นกันนะคะ มาตรง